哎呀，这个好难调啊！
二点一没了，
二点一是你的，
二点一是你的。
二点一，
对呀，到二点一是你的。
那你讲的什么？
我讲二点二全部，二点二我还有补充的。
啊，那讲完的了。
那就不管了，你都停了，我们
สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพและพันและทุกๆท่าน ต่อไปหนูนำเสนอเทศกาลประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยอนในตำบลท่าต้น อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ในรอบหนึ่งปี ตามตารางปฏิทินที่ยังคงดำเนินกิจกรรมตามที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ หนึ่ง มกราคมมีตั้งข้าวใหม่หรือวันวันปีใหม่ จะทำทุกวันหนึ่งมกราคมของทุกปีเพื่อให้สมาชิกร่วมกันสังสรรค์และทำบุญด้วยกัน กิจกรรมนี้เพิ่งมีขึ้นไม่มีเกิดไม่มีเกินสี่ปีมานี้ ลุงศรีใยสุภารุณบอกเราว่าเมื่อก่อนไม่มีเทศกาลวันที่หนึ่งมกราคมปีใหม่เช่นนี้ มันเพิ่งกระจายกระจายมาจากต่างประเทศและเมื่อมีผู้คนเฉลิมฉลองเทศกาลนี้มากขึ้น จึงก็มีเทศกาลนี้ค่ะ สอง เมษายนมีปีใหม่เมืองหรือสงกรานต์วัน สิบสามถึงสิบหก เมษายนของทุกปีเพื่อให้ลูกหลานกลับมารดน้ำหรือดำหัวผู้มีพระคุณและเล่นน้ำสงกรานต์เพื่อผ่อนคลายความหลงเหลไว้ผีบรรพบุรุษของแต่ละครอบครัว สาม กรกฎาคมมีประเพณีเข้าพรรษากำหนดตามปีปฏิทินเป็นการทำบุญในการที่พระสงฆ์อยู่จำวัดตลอดสามเดือนพรรษาเพื่อจะได้มีโอกาสอบรมสั่งสอนให้กับฆราวาสและเผยแพร่พระพุทธศาสนา สี่ กันยายนมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุหรือเจดีย์จะทำทุกวันที่ สิบเก้า กันยายนของทุกปีเพื่อเป็นการเคารพในพุทธศาสนาและรำลึกถึงพระพุทธเจ้า ห้า พฤศจิกายนมีประเพณียี่เป็ง ซึ่งเป็นลอยกระทง ทุกเล่ม สิบห้าค่ำตามปฏิทินไทยทุกปี วัตถุประสงค์สำคัญคือ การขอขมาเมฆพระคุณคาดและบูชาอุณพระสมมา สมพุทธเจ้ารวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หก ธันวาคมมีประเพณีบวงสรวงเจ้าแม่จามเทวีจะทำช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคมของทุกปี เพื่อรำลึกถึงพระคุณของเจ้าแม่จามเทวีที่ได้มาสร้าง นอกจากนี้คุณลุงทั้งสองยังบอกเราประเพณีอื่นอีกด้วยค่ะเออสายสิญจน์กลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวนใช้ได้สายสิญจน์เป็นสิ่งของในพิธีกรรมของขวัญเรียกขวัญการเรียกขวัญการเรียกขวัญหรือการของขวัญเป็นพิธีกรรมของจะมีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีสามสิบสองขวัญอยู่ประจำตัวในช่วงเวลาที่ความประจำอยู่ครบร่างกายและจิตใจจะมีสภาพเวทปกติ แต่เมื่อมีเหตุการณ์ทำให้ความออกจากตัว จะส่งผลให้เกิดความไม่ปกติทางกายหรือใจจึงมีพิธีกรรมเรียกขวัญสายสิญจน์ที่ใช้ผูกข้อมือจะเป็นการให้คนนั่งอยู่กับเหนือกับตัวและเป็นสิ่งที่ดีมาเป็นเครื่องรางที่จะช่วยช่วยคุ้มคุ้มครองผู้ประสบอุบัติเหตุ นอกจากนี้ลุงยังกล่าวว่าในขณะที่มีการผูกสายสิญจน์จะมีการกล่าวคำที่เป็นมงคลจากญาติพี่น้องด้วยจึงเป็นเหมือนกันให้ผลและลงคาถาอาคมไปด้วย คาถาที่คุณลุงสมบัติบางตอนตอนท่องคือม้ามือซ้ายความมาม้ามือขวาความอยู่ความสามสิบสองความปักหิ้งไปที่อื่น เมื่อปีใหม่หายไปไหน ให้อยู่กับเนื้อกับตัวกับลูกกับเต้า อยู่ดีมีสุขมีสติปัญญาศึกษาเราเรียนสืบต่อไป ตรงนี้ หนูมี ได้ใส่สิงผู้ขอเมื่อสายค่ะ ในวันนั้นลุงแสดงให้ เราเห็นว่าจะเรียกคนได้อย่างไร นี่เป็นคำ อวยพรจากผู้อาวุโสผู้เยาว์ด้วยค่ะ แสดงให้เห็นว่าเทศกาลหรือประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน บ้านร่องห้าตำบลท่าต้นอำเภอบะซันจังหวัดลำพูนที่จะกิจกรรมในรอบสิบสองเดือนหรือรอบปีหนึ่ง พบว่าชุมชนมีส่วนร่วมใน การสืบทอดเทศกาลประเพณี อันเป็นวัฒนธรรมที่กลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวนได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เพื่อ นำมาเป็นแนวปฏิบัติ ในชุมชน อย่างน่าสนใจค่ะ ต่อไปเชิญภูมินค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ <laughs> ผู้มีนำเสนอของวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ไทยยมแล้ว สะสมวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยม จากการ เก็บข้อมูล เกี่ยวกับคำถามที่ว่าเทศกาลหรือประเพณีบางอย่างของชาติพันธุ์ที่หายไปเปลี่ยน ไปหรือไม่มีอะไรบ้าง หนึ่ง คุณนมอธิบายให้เห็นถึง วิถีชีวิตวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ไทยยมที่เปลี่ยนไป ไปในปัจจุบันอย่างน่าสนใจ ปัจจุปัจจุบันประเพณีที่สิงทองวิถีชีวิตของกลุ่มไทยไทยยมประเพณีหลายๆ อย่างไม่ได้ สายหายไปแต่มีการปรับปรับเปลี่ยน การแสดงพื้นบ้านของชาวบ้านเมื่อประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีมาแล้ว ปัจจุบันใช้เป็น ศิลปะในการหาแนวเช่น แนวคิดว่าสถาน สถานะของการพระทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ไทยยมในปัจจุบันเป็นไปแนวทาง ที่ดีมาก การที่เทศกาลต่างๆของกลุ่มชาติพันธุ์เปลี่ยนแปลงจนไม่มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ไทยยม สอง นอกจากนี้ของคุณนงสุภายงยังได้ ได้อธิบายให้เห็นถึง ส่งเสริมวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ไทยยม ต่อทางรัฐบาลให้ความสำคัญต่อการสม การส่งเสริม อัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ รัฐบาลไทยส่ง ส่งเสริมวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยง และต่าง สะสม การประ ประชาสัมพันธ์ไทยยงอยู่จังหวัดลำพูนและครูส่งส่งในโรงเรียนกิจกรรมดีมาก ทำให้เยาวชนของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยง จะได้ไม่ลืมวัฒนธรรมและประเพณีของชาติพันธุ์ไทยยง เมื่อเยาวชนของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยง ด้านนี้เข้ามาในโรงเรียนแล้วส่งวัฒนธรรมไทยยงผ่านภาษา ไทยยงมีการสอนต่างอัตลักษณ์อาหาร ไทยไทยยง การกินอาหารไทยยงครับ แล้ว แล้วการสะสมวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยง ต่างกลุ่มมาเข้าตุ้ม กล่าวได้ ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ไทยยง ให้เยาวชนของกลุ่ม ได้สะสมวิถีชีวิตรวมทั้งต้องการให้รัฐบาลจริงใจ จริงใจในการสะสมวิถีชีวิต ทางด้านภาษาการทำเพลงอาหารและประเพณีเพื่อให้เยาวชนของ กลุ่มได้